สวัสดีครับ ผม BoatDev คลิปนี้ก็จะมาสอนเขียนสคริปต์ใน Roblox Studio แบบเบื้องต้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว ซึ่งเป็นคลิปสอนเขียนสคริปต์ก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 2 ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ และหัวข้อในวันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการเขียนสคริปต์นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการประกาศตัวแปรนะครับ หรือก็คือ variable ในภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆในการเขียนสคริปต์นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นผมต้องทำการสร้างสคริปต์มาใน Server Script Service ก่อนนะครับ ซึ่งสคริปต์เนี่ยที่ที่มันควรอยู่ก็คือ Server Script Service นะครับ โดยทั่วไปนะครับ จะมีบางกรณีเท่านั้นนะครับที่ Server Script เนี่ยจะมาอยู่ใน Workspace นะฮะ ซึ่งกรณีนี้นะครับผมจะขอเพิ่มสคริปต์ใน Server Script Service ก่อนนะครับ ก็ทำการกดเพิ่มสคริปต์ไปนะครับ เข้ามาที่หน้าเขียนสคริปต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในเรื่องของการประกาศตัวแปรนะครับ จะมีคำศัพท์ที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือคำว่า local นะครับ local อย่างนี้นะครับ ซึ่ง local นี่คือคำสั่งที่จะใช้ในการประกาศตัวแปรนะครับ แล้วก็พิมพ์ตามหลัง local ไปนะครับ เป็นชื่อของตัวแปรที่เราจะประกาศนะฮะ สมมุติว่าผมตั้งชื่อตัวแปรว่าตัวแปร color นะครับ แล้วเราก็ต้องเพิ่มเครื่องหมายเท่ากับไปนะ หลังเท่ากับนี่ก็คือค่าของตัวแปรนั้นๆนะฮะ โดยค่าเนี่ยก็จะมีอยู่หลายชนิดนะครับ อย่างแรกก็คือ string นะครับ หรือก็คือข้อความนะครับ การที่เราจะพูดถึง string ได้เราก็ต้องมีเครื่องหมายข้อความอย่างนี้ก่อนนะครับ ซึ่งทุกสิ่งที่อยู่ในเครื่องหมายข้อความเนี่ย เราจะเรียกทั้งหมดนี้ว่า string นะครับ มันก็คือข้อความ ส่วนค่าอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ number หรือก็คือตัวเลขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขปกติแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเลขทศนิยมนะครับ และอีกค่าหนึ่งนี่ก็คือ boolean นะครับ boolean นี่ก็คือค่าความจริงความเท็จนะครับ เหมือนตรรกศาสตร์ที่เราเรียนกันไปในวิชาคณิตศาสตร์ม.4 นะค่า boolean จะมีอยู่ 2 ค่านะครับ ก็คือค่า true ที่แปลว่าจริงนะครับ กับ false ที่แปลว่าเท็จนะครับ ซึ่งค่า boolean นี่ก็เป็นค่าที่สำคัญมากๆอีกค่าหนึ่งเช่นกันนะครับ เราสามารถประกาศตัวแปรให้มันมีค่าเป็น object ใด object หนึ่งได้นะครับ สมมุติว่าผมจะสร้าง part 1 part ไว้ใน workspace นะครับ เอาชื่อว่า part นี่แหละ แล้วผมก็จะทำการประกาศตัวแปรที่มีชื่อว่า block อย่างนี้นะ แล้วผมอยากให้ตัวแปรนี้มีค่าเป็น object นั้นนะครับ ผมก็จะประกาศไปนะครับ โดยการเข้าถึง workspace ก่อนนะครับ จากนั้นก็เข้าถึง part ใน workspace นะครับ ซึ่งการเขียนสคริปต์ใน Roblox เนี่ย เราต้องเน้นในเรื่องของตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้า พิมพ์ผิดไป นะครับ มันจะผิดทันทีนะครับเราต้องพิมพ์ตัวเล็กพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ให้ถูกนะครับ อันนี้ผมก็ทำการเข้าถึง workspace.part เป็นที่เรียบร้อยนั่นคือ part นี้นะครับ แล้วผมก็ สร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า box ให้มันเข้าถึง part นี้นะครับ ซึ่ง box ของเราตอนนี้ก็คือ part นี้เรียบร้อยนะครับ และนอกจากนี้มันก็จะมีค่าพิเศษอื่นๆอีกนะครับ เช่นพวก vector 3 อย่างนี้นะครับ พวก color อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีค่าพิเศษนอกเหนือจากนี้อีกเยอะครับที่เราต้องรู้ นะครับ ซึ่งพวกนี้เอาไว้ทีหลังก็ได้นะครับ ยังไม่สำคัญมาก การประกาศตัวแปรเราสามารถประกาศหลาย ๆ ตัวได้โดย พิมพ์ประกาศตัวแปรในทีละบรรทัดเลยนะครับ เป็นการ local ทีละบรรทัดเลย สมมุติผมมีตัวแปรแรกตัวแปรที่ชื่อว่า number แล้วผมให้ค่ามันเป็น 5 55 แล้วกัน แล้วตัวแปรต่อมา ก็คือตัวแปร text ผมก็จะพิมพ์ ข้อความไปนะครับ สมมติพิมพ์ข้อความว่า hello world อย่างนี้นะครับ และอีกตัวแปรหนึ่งก็ผมจะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า boolean แล้วกัน คิดไม่ออก นะก็จะประกาศเป็น ค่า boolean คือค่า true นะครับ อันนี้เราสามารถประกาศตัวแปรได้หลาย ๆ ตัวแปร ในแต่ละบรรทัดนะครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าใครขี้เกียจประกาศตัวแปรหลาย ๆ บรรทัด และอยากประกาศตัวแปรแค่บรรทัดเดียว นะครับ แล้วก็สามารถทำได้โดยการ ใส่ลูกน้ำไปนะครับ แล้วก็ชื่อตัวแปรตัวต่อมานะครับ ก็คือ color แล้วกัน ตัวแปรตัวต่อมาก็ pet แล้วกัน สัตว์เลี้ยงนะ วิธีการประกาศตัวแปรหลายๆตัวแปรนะครับ แล้วก็ ใส่ลูกน้ำไปเลย number 55 ผมใส่ลูกน้ำไป แล้วก็ สีผมก็ เป็น red แล้วกันนะแล้วก็ใส่ลูกน้ำไปอีก แล้วก็ pet ก็ จะเป็น dog นะครับ ซึ่งไอการประกาศหลายๆตัวแปรแบบนี้เราก็ประกาศได้หลายตัวแปรตามใจชอบเลยนะครับ number ก็จะมีค่าเป็น 55 color มีค่าเป็น red pet มีค่าเป็น dog นะครับ มันจะเรียง ตามลำดับนะ number เป็นลำดับที่ 1 มันก็จะมาตรงกับอันนี้ที่เป็นลำดับที่ 1 color เป็นลำดับที่ 2 ก็จะตรงกับ red ที่เป็นลำดับที่ 2 นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการประกาศตัวแปรเบื้องต้น ต่อมาก็คือเราสามารถใช้ตัวแปรนี้ได้ยังไงนะครับ มันมีประโยชน์ยังไง ก็ประโยชน์อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นการช่วยให้การเขียนสคริปต์มันง่ายขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเปลี่ยนสี part เนี่ย แล้วผมต้องการแบบว่าเข้าถึง part นี้ใช่ไหมแล้วผมต้องการเปลี่ยนสี เปลี่ยน ความโปร่งใส เปลี่ยน อะไรบางอย่างข้างในมันเนี่ย ผมก็ต้องมาเขียน workspace.part workspace.part เยอะๆแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่ามันลำบากแน่นอนนะครับ ซึ่งการประกาศตัวแปรหรือการ local เนี่ย มันจะช่วยให้เรื่องตรงนี้ง่ายขึ้นนะครับ ผมอาจจะประกาศตัวแปรว่า block อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วผมก็ให้ block เนี่ยเท่ากับ part นะครับ part นั้น แล้วเวลาที่ผมต้องการจะทำอะไรกับ part นั้นเนี่ย ผมก็สามารถเข้าถึงมันได้เลยโดยการพิมพ์ชื่อตัวแปรนั้นไป คือตัวแปรบล็อก แล้วผมก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลย เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนสีมันเนี่ย เป็นสีแดงอะสมมุติผมต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือ name เท่ากับชื่อนี้ก็ต้องเป็น string นะครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อ มันต้องเป็นข้อความนะครับผมก็จะตั้งชื่อ part นี้ อันนี้ไม่ใช่การตั้งชื่อตัวแปรนะครับ เป็นการตั้งชื่อ part ที่จะปรากฏอยู่ในเกมนะครับ ผมก็จะให้ชื่อว่า box แล้วกัน โอเค แล้วผมก็จะเปลี่ยนอะไรดี เปลี่ยน transparency นะครับ transparency มันก็คือความโปร่งใสนะ มันจะมีค่าอยู่ที่ 0 ถึง 1 นะฮะ ยิ่งค่ายิ่งเยอะ มันยิ่งใสนะครับ สมมติผมจะให้มันใสสักครึ่งเดียวนะพอได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะทำการรันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Roblox แล้วครับ นี่จะเห็นได้ว่า part ที่เราทำการเขียนสคริปต์ไว้ มันก็เป็นตามนั้นจริง ๆ นะครับ มาดูชื่อนะครับ เป็นชื่อ box จริง ๆ แล้วก็ค่าความโปร่งใสเป็น 0.5 จริง ๆ แล้วก็สีก็เป็นสีแดงนะฮะ ก็ตามในสคริปต์เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าการเขียนสคริปต์แบบนี้มันจะง่ายกว่าการที่เรามานั่งเข้าถึง workspace.part ทีละทีละบรรทัดเนี่ย มันจะลำบากเกินไปนะครับ ก็การประกาศตัวแปรจะมาช่วยในเรื่องนี้นะครับ และถ้าผมต้องการจะให้สคริปต์นี้มันดูง่ายแล้วก็เขียนง่ายก็ผมก็จะทำการประกาศตัวแปรอื่นๆไปอีก นั่นก็คือ ตัวแปร color แล้วกัน นี่ผมก็จะเอาค่าสีนี้มาเลย แล้วผมก็จะเอาไอตัวแปร color เนี่ยมาใส่ box.color นะครับแล้วตัวแปรชื่อจะให้มันชื่อ box แล้วก็ตัวแปรอะไรดี transparency ก็จะให้มันเท่ากับ 0.4 แล้วกันครั้งนี้แล้วผมก็สามารถเปลี่ยนค่าในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า name ไป โอเค อันนี้นะครับ ผมจะอธิบายทีละบรรทัด เราทำการเปลี่ยน box color นะ เปลี่ยนสีของไอ้บล็อกเนี่ย เป็น color นะครับ ซึ่ง color นี้ก็คือ color from rgb ก็คือค่าสีนี้นะครับ ส่วน name ผมก็ทำการตั้งค่า name ให้เท่ากับ name ซึ่ง name ในที่นี้คือ box คือ string คำว่า box และ transparency ก็เช่นกันนะครับ transparency ในที่นี้ผมได้ทำการประกาศตัวแปรให้มันกลายเป็นเลข 0.4 นะครับ มันก็คือเหมือนเอา 0.4 มาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้จะง่ายกว่า และเราสามารถเอาไปใช้ได้หลาย ๆ บรรทัดกว่านี้นะครับ ไปใช้กับ part อื่นก็ได้ หรือว่าไปใช้กับอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราอ่านสคริปต์อยู่แล้วเราต้องการแก้ไขสคริปต์เรา เราสามารถกดไปที่ตัวแปรนั้นได้เลยนะครับ มันก็จะมีสีขาวๆมาถมตรงนี้นะครับ สีขาวหรือเทาไม่รู้ มันจะมาถมตรงนี้นะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้เลยว่าไอตัวแปรนี้เราได้ทำการประกาศไว้ตรงนี้นี่นะครับ ก็ local มีประโยชน์มากๆนะครับคำเตือนนะครับ local มันคือการประกาศตัวแปรแบบ local นะครับ คือการประกาศตัวแปรจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ คือแบบ local กับ global local นี่ก็คือท้องถิ่นนะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือท้องถิ่น คือตัวแปรแบบ local เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ในสคริปต์นั้น และใช้ได้แค่ในบรรทัดที่ตามหลังบรรทัดนั้นนะครับ เราจะไม่สามารถมาประกาศตัวแปรบรรทัดนี้ แล้วเอาตัวแปรนั้นมาใช้ในบรรทัดต่อไปเราทำไม่ได้นะฮะ เช่นแบบเนี้ย เนี่ยมันจะ error นะฮะ เพราะว่ามันไม่รู้ว่า transparency ในที่นี้มันคืออะไร เพราะเราเพิ่งมาประกาศตัวแปรข้างหลังนี่ครับ แต่ถ้าเราจะประกาศตัวแปรแบบที่ไหนก็ได้ในสคริปต์นะครับ แล้วอยากให้แบบบรรทัดไหนก็ได้ สามารถเอาตัวแปรนั้นไปใช้ เราต้องประกาศตัวแปรแบบ global นะครับ ซึ่งการประกาศตัวแปรแบบ global นั้นง่ายกว่า local อีก ก็คือเราจะประกาศโดยที่ไม่มีคำว่า local นะครับ ก็คือจะพิมพ์ชื่อตัวแปรไปเลย สมมติผมพิมพ์ชื่อตัวแปรว่า person ละกันนะครับ แล้วผมจะให้ person นี้มีค่าว่าปุ๋ยนะซึ่งปุ๋ยก็เป็นชื่อคน โอเคไหมครับ และเราสามารถใช้ตัวแปรนี้ได้ที่ไหนก็ได้ในสคริปต์นะครับ สมมติผมจะเปลี่ยนชื่อบล็อกนี้ว่า person นั้นแล้วกัน เห็นไหมว่ามันจะไม่มี error นะครับ จะมี error แค่คำว่า block เพราะว่า block เป็นตัวแปรแบบ local แล้วผมก็ประกาศบรรทัดหลังจากไอ้บรรทัดนี้นะฮะ มันก็เลยงงว่าบล็อกคืออะไรนะครับ ซึ่งผมจะแก้ไขแบบง่ายๆ โดยการเอาไว้บรรทัดล่างนี้ นี่จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่มี error นะครับ ซึ่งเวลารันสคริปต์นี้เนี่ยบล็อกจะมีชื่อว่าปุ๋ยนะครับ ก็อันนี้เป็นการประกาศตัวแปรแบบ global นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องของการประกาศตัวแปรหรือก็คือการ local นะครับ เรื่องต่อมานี่ก็คือเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งคณิตศาสตร์ในภาษา LUA ก็เหมือนคณิตศาสตร์ในชีวิตจริงเลยนะครับ สมมุติว่าผมมีตัวแปรนะครับที่ชื่อว่า dogs นะครับ ก็จะเป็นตัวแปรจำนวนหมานะฮะ สมมติผมให้เป็น 10นะฮะ ตอนนี้ก็คือมีหมาอยู่ 10 ตัวนะครับ แล้วผมก็จะทำการบวกเพิ่มเข้าไปนะฮะ ผมก็จะบวกเพิ่มโดยการเข้าถึงตัวแปร dogs ก่อน แล้วผมก็จะแต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น print นะฮะ สมมติว่าผมจะ print เนี่ย ถ้าเรา print แล้วเราพิมพ์ dog ไปเลย แล้วเรารันไปเนี่ย มันก็จะ output เลข 10 ออกมานะ เพราะว่า dogs ก็คือเลข 10 แต่ผมเนี่ยจะทำการเพิ่มจำนวนหมาเข้าไป เอาเป็น5แล้วกัน การเพิ่มก็คือเครื่องหมายบวกแบบนี้เลยนะ มันก็จะปริ้น15มา มันจะปริ้นเลข 15 มานะครับ เพราะว่า dog คือเลข 10 บวกกับ 5 กลายเป็น 15 มันจะปริ้นเลข 15 มานะครับ เรื่องของตัวแปรนี้เราสามารถแก้ไขค่าในตัวแปรได้นะครับ โดยการพิมพ์ชื่อตัวแปร แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งการทำแบบนี้ไม่ใช่การประกาศตัวแปรแบบ global นะฮะ เพราะว่าคือเรามีตัวแปร local อยู่แล้วนะครับ คือเรา local ตัวแปรไว้อยู่แล้ว แล้วเราแค่แก้ไขมันนะครับ ไม่ใช่การประกาศตัวแปร global นะครับ เพราะว่าการประกาศตัวแปรแบบ global มันต้องไม่มีตัวแปรนั้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสมมติผมพิมพ์เนี่ยตัวแปร lol เท่ากับเรียกว่ามั่วไปเนี่ย อันนี้คือการประกาศตัวแปรแบบ global นะฮะ โอเค แล้วผมก็จะทำการแก้ไขค่า dogs นะฮะ หรือในศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือการอัปเดตนะฮะ ผมจะอัปเดตค่า dogs เนี่ยก็คือเอาค่าเดิมนะ เอาค่าเดิมมาบวกกับ 5 แล้วกัน อันนี้ผมก็จะprint dog สุดท้ายไป อันนี้ก็จะเป็นการนะครับ เป็นการเข้าถึงตัวแปร dogs ก่อน และเราจะเปลี่ยนค่ามันนะครับ ซึ่งค่าตรงนี้ที่เราจะเปลี่ยน ก็คือค่า dogs เดิม ก็คือเลข 10 เอามาบวกกับ 5 ตอนนี้ dog ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น 15 นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการบวก ต่อมาก็คือเรื่องของการลบนะ ก็คือเครื่องหมายลบเลยนะครับ ซึ่งการลบนะครับ ก็พิมพ์เลขที่ต้องการลบไป เราต้องการลบไปเท่าไหร่ ผมจะลบไป 10 นะครับ อธิบายนะครับก็คือ dogs ตรงนี้ตอนแรกมีค่าเป็น 10 ที่เราเซตไว้ ต่อมาเปลี่ยนค่า dogs เป็นค่ามันเองนี่แหละ ก็คือเลข 10 บวกกับอีก 5 ตอนนี้ dogs จะมีค่าเป็น 15 บรรทัดต่อมาคือเปลี่ยนค่า dog อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาค่าล่าสุดนะครับ ก็คือค่า dogs ซึ่งมีค่าเป็น 15 แล้วเอามาลบกับ 10 ตอนนี้ dog ก็จะกลายเป็น 5 นะครับ อันนี้ก็คือการบวกลบนะครับ มันก็เหมือนคณิตศาสตร์นะฮะ มีบวกลบคูณหาร แล้วก็มียกกำลังนะ อันต่อมาก็คือการ คูณนะครับ การคูณจะใช้เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายดอกจันแบบนี้นะครับ ตอนนี้ dog ผมมีค่าเป็น 5 ใช่ไหม ผมจะคูณ 4 ไปนะครับ5คูณ4ได้ 20 โอเค ตอนนี้ผมก็อัปเดตค่า dog เป็น5คูณ4ก็จะเป็น 20 นะครับ ตอนนี้ dog มีค่าเป็น 20 ต่อมาก็คือการหารนะครับ หารนี่ก็คือเป็นเครื่องหมายทับนะฮะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่เป็นเครื่องหมายทับ นั่นก็คือการหาร ผมจะหาร2เอ้ยผมจะหาร 10 แล้วผมก็จะปริ้นค่าสุดท้ายออกมา เราก็จะมาลองรันกัน จะเห็นได้ว่ามันก็จะ output เลข 2 ออกมานะครับ ตอนแรกประกาศตัวแปรที่มีชื่อว่า dogs และเซตค่าให้มันค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยเป็น 10 จากนั้นจะอัปเดตค่าตัวแปร dogs เนี่ยเป็นค่า dog เดิมก็คือ 10 บวกกับอีก 5 กลายเป็น 15 ตอนนี้ dogs ของเราก็จะมีค่าเป็น 15 บรรทัดต่อมานะครับก็อัปเดตค่า dogs อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเอาค่าล่าสุดนะครับ ค่าล่าสุดนี่ก็คือ 15 เอามาลบกับอีก 10 ตอนนี้ dog ก็จะมีค่าเป็น 5 นะครับ บรรทัดต่อมาก็เปลี่ยนค่า dog เป็น5คูณ4กลายเป็น 20 dog ก็จะกลายเป็น 20 ต่อมาก็คือเปลี่ยนค่า dog เป็น 20 หาร 10 ก็จะกลายเป็น 2 หมายความว่าตอนนี้ dog กลายเป็น 2 พอ dog กลายเป็น 2 ก็ปริ้นค่า dogs ออกมา ซึ่งค่า dogs ตอนนี้คือ 2 มันก็เลย output เลข 2 ออกมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ โอเคนะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของการยกกำลังนะครับ ซึ่งการยกกำลังในนี้ก็คือเครื่องหมายเป็นเครื่องหมาย ชี้ไปข้างบนนะครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไร เอาเป็นว่ามันคือเครื่องหมายยกกำลังแล้วกัน มันจะอยู่ในคีย์บอร์ดก็คือ ข้างบนเลข6นะฮะข้างบนเลข 6 ในคีย์บอร์ดนี่คือเครื่องหมายยกกำลังนะครับ ผมก็จะ dogs ยกกำลัง ด้วย 2 นะครับ ก็กลายเป็น 3 ยกกำลัง 2 ซึ่งมีค่าเป็น 9 มันก็จะ output เลข 9 ออกมานะครับ อันนี้ก็คือการยกกำลัง ซึ่งการเขียนสคริปต์ใน Roblox นะ มันจะเหมือนคณิตศาสตร์ในชีวิตจริงเลย ก็คือการดำเนินการของมัน ดูที่ความสำคัญของแต่ละอย่างนะครับ ซึ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแรกก็คือ วงเล็บนะครับ มันจะคำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ มันก็จะคำนวณ4บวก2ก่อน ก็คือ 6 พอคำนวณในวงเล็บเสร็จ มันก็จะคำนวณเลขยกกำลัง เลขยกกำลังเสร็จ การคูณหารนะครับ แล้วก็การคูณหารเสร็จก็จะเป็นการบวกลบนะฮะ ก็เหมือนคณิตศาสตร์ในปกติเลยฮะ ซึ่งอันนี้ กลายเป็น 6 เพราะนั้นมันก็คูณ 3 6 3 6 3 18 แล้วก็หารด้วย 1 ก็ยังคงเป็น 18 cat ก็จะมีค่าเป็น 18 นะครับ อันนี้ ง่ายๆนะครับ เหมือนคณิตศาสตร์ในชีวิตจริงเลย นะครับ ใครที่เคยเรียนม.1 มาแล้วก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ สมมติว่าผมมีตัวแปรที่ชื่อว่า dogs นะครับ เป็นตัวแปรจำนวนหมานะครับ มีหมาอยู่ 16 ตัว ผมเซตไว้ แล้วก็มีแมว 21 ตัว ตัวแปรต่อมาก็คือตัวแปร all นะครับ ซึ่งแปลว่าทั้งหมด ก็คือจำนวนสัตว์ทั้งหมดนะฮะ ผมก็จะเอา dogs มาบวกกับ cats นะฮะ ซึ่ง all เนี่ยก็จะมีค่าเป็น 37 นะครับ เพราะว่า dogs มีค่าเป็น 16 cats มีค่าเป็น 21 เอามาบวกกันกลายเป็น 37 นะฮะ พอปริ้นออกมา มันก็จะกลายเป็น 37 นะครับ นี่ครับ 37 อีกเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของการเอาข้อความมาต่อกันนะครับ สมมุติว่าผมจะสร้างข้อความ ข้อความแรกก็คือ text แล้วกันง่ายดี ก็จะเป็นคำว่า dogs ตัวแปร จำนวนหมาแล้วกัน 213 ตัวนะครับ และผมต้องการให้ไอข้อความเนี่ยมาต่อกันก็คือ dogs 213 ผมจะทำยังไง ผมจะทำโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่าการเชื่อมต่อ string หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย ผมจำภาษาอังกฤษไม่ได้ ผมก็จะใส่ไป และต่อมาก็คือ จุด 2 ตัวนะครับ ไม่ใช่จุดแค่ตัวเดียวนะครับ มันคือจุด 2 ตัว จากนั้นก็เป็นข้อความที่เราต้องการจะต่อ อันนี้ก็คือเอาข้อความมาต่อกันนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้เป็นได้ 2 อย่าง คือเป็นได้ทั้งข้อความ แล้วก็เป็นได้ทั้งตัวเลขนะ ซึ่งเราสามารถเอามาต่อได้เช่นกัน อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อข้อความก็คือต่อคำว่า dogs ต่อเข้ากับ 213 นะครับ ผมก็จะลองปริ้นออกมา นี่ครับ มันก็จะเป็น dogs 213 แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อข้อความ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสอนเรื่องของการประกาศตัวแปรนะครับ การ local นะแล้วก็เรื่องของการดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ พวกบวกลบคูณหาร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีให้ก็คือเรื่องการเชื่อมต่อข้อความนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่basic มากๆ และก็สำคัญมากๆ เช่นกันนะครับ ผมจะเน้นในเรื่องที่สำคัญสำคัญก่อนนะครับสำหรับในคอร์สนี้นะครับ ผมจะเน้นเรื่อง basic สำคัญสำคัญก่อนนะครับ แล้วค่อยไปในขั้น Advanced อีกทีนะครับ จะเห็นได้ว่าผมไม่ค่อยเน้นให้ทำพวก สิ่งของพวกสคริปต์อะไรสคริปต์ระบบต่างๆ skill ต่างๆ อะไรมาก เพราะว่า มันยังไม่จำเป็นสำหรับตอนนี้นะครับ เพิ่งตอนนี้ก็คือเอา basic ให้รอดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปประยุกต์ใช้ในการทำพวกสิ่งของต่างๆนะครับ ซึ่งในอนาคตผมคิดไว้ว่าจะทำพวก ผลปีศาจอะไรเงี้ยให้มันมีskill อะแล้วก็เรื่องของระบบเกมเบื้องต้นนะครับ ระบบ quest ระบบอะไรพวกเนี้ย นะครับ ซึ่งเรื่องพวกนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยสอนในคลิปต่อๆไปนะครับ หลังจากที่ผมสอน basic พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ จากช่องผมนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ request เรื่องอะไรมาก็สามารถ comment ไว้ใน description ได้นะครับ ผมอ่านหมดทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ